หายครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม GamMariano นะครับก็วันนี้เราก็อยู่กับเกม Cookie Run Kingdom นั่นเองครับผมหัวข้อที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือไอเทมตระกูลออโรรานั่นเองนะครับผมซึ่งในเกมนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ชนิดนะครับก็จะมีเสาออโรราเข็มทิศออโรราแล้วก็อิฐออโรรานั่นเองครับเดี๋ยวเราจะมาพูดนะครับแต่ละหัวข้อว่ามันคืออะไรแล้วก็มันเอาไว้ใช้ทำอะไร แล้วก็ทริคการหานั่นเองครับว่ามันจะหาได้เร็วยังไงนะครับผม
Okay.
ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย สำหรับไอเทมตระกูลออโรรานะครับผมมันจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ชนิดนะครับผมคือตอนช่วงแรกๆที่เราเล่นเป็นมือใหม่เนี่ยมันจะยังไม่สร้างปราสาทนะครับผมแต่หลังจากนั้นหลังจากเราฟาร์มมาเรื่อยๆนะครับเราจะเจอไอเทม 3 ชนิดนี้นะครับตระกูลออโรรานี่ครับแล้วมันคืออะไรล่ะเป็นไอเทมที่หายากระดับหนึ่งเลยของเกมนี้นะครับผม ประโยชน์ของออโรราทั้ง 3 ชนิดนี้อันดับแรกเลยก็คือเอาไว้อัปเกรดพวกโรงงานต่างๆนะครับผม ประโยชน์ที่ 2 เลยก็คือไว้ใช้ถางหญ้านั่นเองครับผม หลังๆมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราขยายดินแดนมาเยอะมากพอสมควรแล้วมันจะบังคับให้ใช้พวก ไอเทมออโรราด้วยนะครับผมซึ่งก็เป็นที่ขาดแคลนด้วยเหมือนกันอย่าง ในคลิปที่ผมโชว์นี้ก็ขาดแคลน อย่างที่ 3 เลยครับอัปเกรดปราสาทนะครับผมอันนี้สำคัญเลยครับใช้ทั้ง 3 ชนิดนี้อัปเกรดด้วยครับแล้วก็ใช้เยอะด้วยครับผมถ้ายิ่งจะอัปเกรดปราสาทเลเวลเยอะๆเนี่ยบริหารกันให้ดีนะครับทุกคน
Okay.
ว่าจะเก็บเอาไว้ใช้อัปเกรดพวกโรงงานต่างๆหรือ ขยายที่ดิน ถางป่าถางหญ้าต่างๆหรือเอาไว้อัปเกรดปราสาทนะครับผม สำหรับเทคนิคการหาชิ้นส่วนออโรราทั้ง 3 ชิ้นนะครับผมอันดับแรกที่หาง่ายสุดนะครับผม นั่นก็คือต้นแห่งความหวังนั่นเองครับวิธีการหาก็ง่ายๆครับนี่ครับเราจะหาจากหีบรายวันนะครับผม ที่มีอยู่ด้วยกัน 3 step นะครับผมซึ่ง step แรกจะใช้พรทั้งหมด 10 พรนะครับแล้วก็ส่งพรไปครบ 10 แล้วก็เปิดหีบนะครับผม
Okay.
นี่ครับอย่างที่2ในการหาไอเทมทั้ง 3 ชนิดนี้ก็คือรถไฟเยลลี่นะครับผมในนี้รถไฟครับมันจะเหมือนเป็นการขนส่งไอเทมนะครับซึ่งตอนแรกรถไฟมันจะหันหัวไปทางซ้ายนะครับผมซึ่งเราจะมีไอเทมที่รถไฟต้องการนะครับผมแล้วเมื่อเราขนส่งเสร็จปุ๊บให้เรารอเวลานะครับที่รถไฟไปขนส่งเสร็จปุ๊บรถไฟก็จะกลับมาพร้อมกับรางวัลนั่นเองครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอเทมออโรราทั้ง 3 ชิ้นนะครับผมซึ่งสำคัญมากครับ นี่ครับเราก็เก็บไปเลย ครับผม ก็นี่ก็คือไอเทมที่รถไฟต้องการนะครับผม ซึ่งถ้าเราเล่นมาเรื่อยๆเวลเยอะๆแล้วเนี่ยมันก็จะปลดเป็น2เส้นทางนั่นเองครับผมถ้าอัปปสาคุกกี้เวล8ก็จะปลดเป็น3เส้นทางนั่นเองครับผมทำให้เรามีโอกาสได้ออโรราทั้ง3ชนิดเนี่ยง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองครับผม อย่างที่3นะครับผมนั่นก็คือบอร์ดกิจกรรมนั่นเองครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยให้เราเช็คว่ามันจะมี กิจกรรมไหนบ้างที่มีโอกาสได้พวกออโรรา3ชนิดนี้ครับผม
Okay.
อย่างที่ผมเช็คนะก็จะมี Challenge Cookie รสคัสตาร์ดรุ่นที่3นั่นเองครับผมซึ่งอันนี้ก็ลองไปดูเอานะครับว่านี่อย่างอันนี้ก็จะได้เข็มทิศนะครับผม ต่อไปอันนี้กิจกรรมสนุกกับเพื่อนๆนะครับนั่นคือ แอดเพื่อนนะครับก็จะมีโอกาสได้เข็มทิศมา1อัน เจ้าแห่งสนามรบอารีนานะครับผมก็มีโอกาสได้เสาออโรราเช่นกันนะครับผม วิธีการหาต่อมานั่นก็คือ Kingdom Arena นั่นเองครับผมแต่ว่าวิธีนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าร้านค้ามันจะเปลี่ยนทุกวันนะครับผม ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ครับร้านเหรียญรางวัลนะครับผม ตรงนี้ก็จะรีเซ็ต ทุกๆตามเวลาที่เขา กำหนดไว้นะครับผมก็จะมีแบบถ้าเกิดเราเล่น Arena ไปสู้แล้วชนะเนี่ย PVP ชนะมามันจะได้เหรียญรางวัลมาใช่ไหมครับก็เราเอาสามารถเอามาแลก พวกไอเทมออโรราได้ซึ่งจะ รีทุกวันนะครับผมก็อยู่ที่ว่ามันเป็นอะไรแล้วก็ต้องการเท่าไหร่อะไรประมาณนี้
Okay.
สิ่งสุดท้ายเลยนั่นเองก็คือ กิจกรรมกล่องจดหมายนะครับผมซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่แอดมินนะครับว่าเขาต้องการจะแจกยังไงอย่างอันนี้ก็คือช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก็เกิดปัญหาเซิร์ฟล่มนะครับผมก็แอดมินก็ได้ทำการแจกของขวัญชดเชยนะครับผม
No.
ก็จะเป็นไอเทมออโรรามาหมดไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการฟาร์มชิ้นส่วนออโรราทั้ง3ชิ้นนะครับผมซึ่งหลักๆเนี่ย ผมคิดว่าเราควรฟาร์มต้นแห่งความหวังกับ รถไฟเยลลี่เนี่ยจะดีที่สุดครับผมมี2อย่างที่ เป็น main หลักเลยครับส่วนที่เหลือก็คือเป็นสำรองนะครับในกรณีที่แบบเอ้ยเราขี้เกียจรอรถไฟมันขนส่งอะไรเงี้ยแล้วก็ขี้เกียจรอพรแบบหาพรหาไอเทมที่คุกกี้อธิษฐานไว้มันดันเป็นไอเทมที่เราแบบ ไม่มีอะไรเงี้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับแล้วก็อยากให้ผมทำคลิป เกี่ยวกับอะไรในเกมนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้
Okay.
สวัสดีครับ